สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ช่วง Blues Today ครับ อัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก่อนที่จะติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ผมเอามาอัปเดตนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปไลค์ Facebook Fanpage นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเลยครับ ปาล์มสามบาทห้าบาท แน่นอนครับ ในนั้นก็จะมีข่าวสารของเชลซีแบบอัปเดตนะครับ รวมไปถึงใน YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ไฮไลท์ไฟกระพริบนะครับ แล้วก็มีสิงห์บลูพอดแคสต์ตอนล่าสุดใครที่ยังไม่ได้ไปกดรับฟังก็ไปฟังกันได้นะครับ เพราะว่ามีเรื่องราวของนักเตะที่ผมวิเคราะห์ว่าจะย้ายออกจากทีมเนี่ยมีกี่คนแล้วก็กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะออกจากทีมไปบ้างยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ หลังจากเงียบไปสัก สองสาม วันนะครับ ล่าสุดเรื่องราวของไคฮาเวิร์ตก็ใกล้จะเป็นจริงนะครับ มีข่าวออกมาจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่ครับที่อัปเดตมา เมื่อช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับโรมาโน่ออกมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับไคฮาเวิร์ตครับบอกว่า นักเตะเนี่ยใกล้จะย้ายมาร่วมทีมเชลซีครับเขาบอกว่า อีกไม่นานนะครับไคฮาเวิร์ตจะเซ็นสัญญากับเชลซีแล้วก็ ตอนนี้ยังติดเรื่องของ เอ่อเงินออปชั่นของทั้งสองทีมซึ่งผมเคยพูดไปเมื่อสัก สองสาม วันที่ผ่านมานะครับว่ายังติดเรื่องของออปชั่นแล้วก็เอกสารที่ทางเชลซีกับเลเวอร์คูเซ่นกำลังทำกันอยู่นะครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากจากครั้งก่อนนะครับก็คือทั้งสองทีมเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกันมาจริงๆแล้วหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ แต่ว่าติดเรื่องเอกสารแล้วก็ไอออปชั่นส่วนต่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าตอนนั้นเนี่ยเชลซีเนี่ยโอเคและค่าตัวเจ็ดสิบสองล้านปอนด์แล้วก็ไอออปชั่น บางส่วนเนี่ยประมาณสิบแปดล้านปอนด์ตรงเนี้ยกับเลเวอร์เซนยังติดติดอยู่โรมาโน่ก็บอกว่าตรงนี้อาจจะติดอยู่นิดนึงเบสเซ็ตรวมนะครับก็คือยังเก้าสิบล้านปอนด์โดยประมาณนะครับแล้วก็ถ้าตีเป็นเงินยูโรก็ประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรขณะที่สื่ออื่นก็ตีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็บอกว่าจากทาง Daily Mail นะครับ Daily Mail ตีเพิ่มเติมบอกว่าตอนนี้ไคฮาเวิร์ตก็เป็นกองหน้าหรือว่าเป็นนักเตะคนเดียวของเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ไม่ได้อยู่ในช่วงปรีซีซั่นแล้วก็ไม่ได้กลับมารายงานตัวกับทางสโมสรอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนจุดหนึ่งแล้วนะครับว่าไคฮาเวิร์ต ไม่น่าจะเป็นนักเตะของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยหลายๆทีมเริ่มที่จะเรียกนักเตะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมและอย่างเมื่อวานนี้บาร์ซ่าก็ เรียกลิโอเนลเมสซี่กลับมาซ้อมแต่ว่าเมสซี่ไม่มานะครับนักเตะคนอื่นๆเนี่ยมานะครับขณะที่ ไคฮาเวิร์ตเนี่ยจะเซ็นสัญญาเป็นเวลาห้าปีนะครับแล้วเขาบอกว่าค่าเหนื่อยนะครับ น่าจะมากกว่านะครับใช้เขาใช้วิเคราะห์ว่าน่าจะมากกว่า สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดคนหนึ่งใน Premier League นะครับก็จะย้ายเข้ามาเพิ่มเติมต่อจากติโมแวร์เนอร์ฮากิมซีเอ็กเบนชิเวลเตียโกซิวาแล้วก็เจ้าซาเวียเอมบูยัมบ้านะครับนี่คือข่าวล่าสุดของไคฮาเวิร์ดถ้าดูตรงนี้แล้วเนี่ยจากข่าวนะครับทั้งจาก Daily Mail แล้วก็จากฟาบริโซ โรมาโนก็เชื่อว่าในสัปดาห์นี้ครับผมตีกว้างๆเลยนะฮะจากมุมมองผมเองเนี่ยผมว่าไคฮาเวิร์ดไม่น่ามีปัญหาแล้วครับน่าจะเซ็นสัญญากันถ้ามองให้แคบลงมาหน่อยผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกินวันพุธอาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับดูแล้วเป็นนักเตะเชลซีแน่นอนนะครับสำหรับทางไคฮาเวิร์ดก็ถือว่าเป็นข่าวดีเปิดหัวเลยในช่วง Blues Today วันนี้นะครับขณะที่เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็คือไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของฮาคิมซีเอ็กนะครับจริงๆเนี่ยก็จะมีการประเมินในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าอัปเดตล่าสุดนะครับเรื่องของฮาคิมซีเอ็กก็คือเอ่อมีอาการเข่าบิดเล็กน้อยอย่างที่แฟรงค์แลมพาร์ดบอกนะครับมีอาการเข่าบิดเล็กน้อยแล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะ เจ็บหนักเท่าไหร่ก็จะเข้ารับการประเมินอาการบาดเจ็บอีกครั้งแต่บทสัมภาษณ์เพิ่มเติมของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่แฟนเชลซีจะสบายใจได้นะครับอย่างแรกคืออย่างที่เขาบอกคือเข่าบิดเล็กน้อยแล้วก็ อาการล่าสุดนะครับของซีเอ็กเขาบอกว่าดูแล้วไม่น่าหนักเท่าไหร่นะครับก็ลุ้นครับว่าจะฟิตทัน เปิดสนามในเกมกับไบรตันได้หรือเปล่าครับเพราะอย่าลืมว่าอีกสองอาทิตย์เท่านั้นนะครับที่ทางเจ้าตัวจะต้องรักษาตัวให้ทันนะครับอย่าลืมว่าพูลิซิชแล้วก็เมาส์เนี่ยอาจจะโดนกักตัวเพราะฉะนั้นใน เกมเปิดสนามกับไบรตันเนี่ยทั้งสองคนนี้อาจจะไม่ได้เล่นเราอาจจะได้เห็นคาร์ลัม ฮัดสันโอดอยนะครับลงสนามเป็นตัวจริงนะครับรวมไปถึงฮาคิมซีเอ็กก็ต้องเล่นเพราะฉะนั้นปีกหายไปแล้วสองคนนะครับก็หวังว่าฮาคิมซีเอ็กจะหายเจ็บกลับมาก็ดูแล้วทิศทางแนวโน้มผมว่ามีโอกาสฟิตทันนะครับมีโอกาสฟิตทันถ้าจากบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดเขาบอกว่าไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาต่อกันที่เรื่องของเตียโกซิวาครับ น่าสนใจเตียโกซิวานี่มีข่าวเกี่ยวกับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับออกมาเหมือนกับให้เครดิตนะครับนักเตะอย่างเตียโกซิวาเขาคงเจอกระแส ที่แบบสวนทางนะครับเพราะสไตล์การทำทีมของแลมพาร์ดก็คือเน้นนักเตะดาวรุ่งนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าพอเตียโกซิวามาเนี่ยสื่อก็คงไปตีว่าโอ้ทำไมดึงนักเตะอายุสามสิบห้าปีสามสิบหกปีเข้ามาเสริมทีมแลมพาร์ดตอบได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับแลมพาร์ดให้สัมภาษณ์บอกว่ากับในเตียโกซิวาเนี่ยเขาบอกว่า คือทีมกำลังมองหาผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเตียโกซิวาเนี่ยก็ดีพอๆกับทีมของเราเลยนะฮะเขาบอกว่าเตียโกซิวาเนี่ย จะนำประสบการณ์ของเขาเนี่ยมาใช้กับเชลซีนะครับ ทางเตียโกซิวาเนี่ยเป็นผู้เล่นระดับท็อปเขาบอกว่าอย่างที่ได้เห็นกันว่าได้เล่นทั้งในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศแล้วก็ในเกมฟุตบอลถ้วยนัดชิงชนะเลิศนะครับนี่คือประสบการณ์ที่แลมพาร์ดมองนะครับเขาบอกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ ที่ตัว ลัมพาร์ดคาดหวังกับเตียโกซิลวาว่าตรงนี้จะสามารถนำประสบการณ์ของเตียโกซิลวาเนี่ย นะครับมาพร้อมกับความเป็นผู้นำเห็นไหมเขาพูดถึงความเป็นผู้นำซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมีนักเตะเชลซีอย่างถ้าผมจำไม่ผิดแกมเลอโซเนี่ยออกมาพูดว่าเชลซีขาดน่าจะเป็นเดนิสไวท์นะขออภัยน่าจะเป็นเดนิสไวท์ที่ออกมาพูดว่าเชลซีขาดนักเตะที่มีความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวเนี่ยตอนนี้ลัมพาร์ดบอกเลยครับว่า เตียโกซิลวาจะมาพร้อมกับความเป็นผู้นำและคุณภาพในการเล่นของเขานะครับเขาบอกว่าเตียโกซิลวาสำคัญมากสำหรับเรานะครับอ่ะก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่แฟรงค์ลัมพาร์ดแก้ไขก็คือเชลซีปีที่แล้วเนี่ยเรามีกัปตันเป็นเซซ่าแอสปลิเกตาก็จริงแต่ว่า ภาพความเป็นผู้นำนะครับหรือว่าการออก action กับเกมหรือว่า ถ้าเรานึกไม่ออกเนี่ยนึกถึงตอนยุคจอห์นเทอร์รี่ที่โอ้โหกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมจนสุดท้าย สามารถพลิกผลการแข่งขันได้นะครับผมมองว่าเตโกซิวาอาจจะมีจุดเด่นตรงนี้เพราะโอ้โหถ้าเขาไม่แน่จริงก็คงไม่เป็นกัปตันทีมเปแอสเชมาสักระยะนะครับก็ตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ตอบคำถามแฟนเชลซีนะครับว่าทำไมเชลซีต้องดึงเตียโกซิวามาร่วมทีมนะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจเรื่องของการเสริมทัพนะครับก็เจ้าหนูคอนอร์กาลาเกอร์นะครับที่มีโอกาสประเดิมสนามเล่นให้กับเชลซีในเกมกับไบรตันก็ยังไม่ค่อยฉายแววเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะถูกปล่อยยืมตัวกับสวอนซีและชาลตันแล้วก็ผลงานโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ในตอนยืมตัวแต่ว่าล่าสุดมีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะต้องย้ายไปเล่นกับทีมอื่นในฤดูกาลหน้าแต่ว่าก็ยังเป็นสัญญายืมตัวนะครับยังเป็นสัญญายืมตัวมีข่าวว่าทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับรวมไปถึงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ที่ให้ความสนใจนะครับอันนี้ผมเชียร์นะฮะให้ปล่อยย้ายไปเล่นกับทีมใน Premier League เพราะว่าถ้าย้ายไปเล่นในทีมกับ Premier League เนี่ยอย่างน้อยคือได้ประสบการณ์ในการเล่นกับลีกสูงสุดบ้างนะครับเพราะการเล่นกับสวอนซีชาลตันเนี่ย เป็นทีมระดับเล็กนะครับเป็นทีมระดับเล็กแล้วผมมองว่า เกรดของทีมเนี่ยต่างกัน ความกดดันก็ต่างกันนะครับการขึ้นมาเล่นกับทีมใน Premier League ผมว่าทีมไหนก็ได้ครับจะเป็นเวสต์บรอมวิลล่าหรือเฉพาะถ้ายิ่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยยิ่งโอเคเลยแต่ขอให้เลือกไปเล่นทีมที่เล่นใน Premier League แล้วก็มีโอกาสได้ลงสนามนะครับไม่ใช่ว่าย้ายไปแล้วเป็นแบบอีธานเอ็มบาดูไปเล่นในลีกอย่างบุนเดสลีกาแล้วกลายเป็นว่าได้เล่นแค่ไม่กี่เกมถึงแม้ว่าโอเคเป็นเกมสำคัญได้เล่นกับสเปอร์ในยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าในลีกได้เล่นแค่ ห้าหก เกมเท่านั้นเองก็อาจจะไม่คุ้มค่านะฮะสำหรับทางด้านของ คอนอร์กาลาเกอร์นะครับอ่ะก็เอาใจช่วยนะครับขณะที่ข่าวเรื่องของผู้รักษาประตูนะครับเอดูอาร์เมนดี้ก็ยังมีอัปเดตเข้ามานะครับจากก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ล่าสุดสงสัยเชลซีจะเอาจริงนะครับยื่นข้อเสนอ สิบแปด ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังรอทางแรนส์นะครับตอบกลับว่าจะยอมรับข้อเสนอหรือเปล่านะครับก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นข่าวที่แฟนเชลซีอาจจะช็อกนิดนึงเพราะดูเหมือนตั้งใจมากนะครับสำหรับเชลซีที่จะเอานายประตูคนนี้นะครับเอดูอาร์เมนดี้แล้วก็ไปสอดคล้องกันเลยครับกับข่าวของเกป้าลิซาบาลาก้าเพราะช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงนี่เองนะฮะมีข่าวว่าเกป้าเนี่ยพร้อมที่จะ กลับมา แย่งตำแหน่งมือหนึ่งตัวจริงในทีมต่อนะครับคือสู้ต่อนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแลมพาร์ดตั้งใจจะโละเขาออกจากทีมนะครับตอนนี้เกป้า มีข่าวเลยถึงขั้นว่าอยากย้ายนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าเคยมีบาเลนเซียที่ให้ความสนใจอยากจะยืมตัวไปสองปีแต่ว่าอย่าลืมว่าล่าสุดบาเลนเซียมีปัญหาทางการเงินปล่อยนักเตะออกจากทีมไปเยอะก็ทำให้ตอนนี้ทีมที่สนใจเกป้าเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวล่าสุดเขาบอกว่าเกป้าไปพร้อมที่จะอยู่กับทีมต่อไปเพราะสัญญายังเหลือตั้งสี่ปีนะครับแล้วก็ในสัญญาเนี่ยเขาบอกว่ารับอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเชลซีต้องการเงินค่าตัวคืนเนี่ยก็ต้องการอย่างน้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับตอนย้ายมาย้ายมาเจ็ดสิบกว่าๆถ้าอยากได้คืนก็ห้าสิบล้านปอนด์แน่นอนขาดทุนเงินหายไปกว่ายี่สิบล้านเลยนะฮะสำหรับกรณีของเกป้าเพราะฉะนั้นอย่างที่เคยพูดเอาไว้นะครับในไลฟ์ด้วยหรือว่าในประเด็นอื่นๆเนี่ยผมเคยบอกแล้วว่าเชลซีเนี่ยอาจจะต้องใช้เกป้าต่อไปด้วยสถานการณ์บังคับที่ไม่สามารถปล่อยผู้รักษาประตูรายนี้ออกจากทีมได้นะครับอ่ะก็เพื่อนๆมองว่าไงฮะสำหรับเกป้ายังให้โอกาสเขาหรือเปล่าหรือว่าสุดท้าย drop เป็นตัวสำรองแล้วรอปล่อยในช่วงมกราหรือช่วงซัมเมอร์ยังไงก็แสดงความเห็นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยและก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์อื่นๆครับของ ช่องปาล์มสามบาทห้าบาททั้งใน Facebook และ YouTube สำหรับวันนี้ครับอัปเดตข่าวเชลซีให้เรียบร้อยไม่น่ามีปัญหาขอบคุณที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณให้ทั่วทิศไปเลยนะฮะก็ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับเรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมอย่าง Blue Today ครับเรามีทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ไฮไลท์แบบเด็ดๆนะครับก็นี่เลยครับไฮไลท์ไฟกระพริบมีประจำทุกสัปดาห์ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยนะจ๊ะ